ไว้แล้วใช่ไหมคะจะเช็คให้ดูว่า มันแหลมไหม ขาที่เราเดินเมื่อกี้ เนี่ยเป็นรอยเลยเห็นไหมคะมันจะมี รอยแหลมๆให้เราได้เดินเลยสบายมาก เห็นไหมคะเนี่ยมีหางคิ้วแล้วโอเคป่ะ มีหางคิ้วให้เราเห็นแล้วค่ะว่าอะไรยังไงเห็นไหมคะมันจะมีหางนี่เราเกาโครงมันนะ นะคะมีหางคิ้วให้เราเห็นชัดเจนมากอาจารย์ ชุบ น้ำเช็ดให้ดูเลยนะคะ ไหมเราเกาโครงเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันมีโครงสร้างที่ชัดเจนแล้วถ้าเราคิดว่าอยากให้มัน ชัดกว่านี้ ได้อีกค่ะ แต้มสีมานะคะเดินให้มันคมกว่านี้ก็ได้ เดินให้มันคมกว่านี้ก็ได้ ตอนปล่อยขาเข็มยาวนะคะอันนี้จะสอนเทคนิคใหม่นะคะ มันไม่ใหม่หรอกมันนานแต่อาจารย์ไม่สอนเพราะฉะนั้นเพราะเรากลัวเราพากันแบบ ยั้งมือไม่ได้สังเกตเรียนไปแต่ละรุ่นคือ เนี่ยถ้าเราปล่อยขาเข็มยาวข้อดีของมันคือ มันจะสามารถสะบัดหางได้แหลมคม ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าไว้ขาเข็มยาวนะเชื่อมกันได้นะ ขาเข็มก็เห็นชัดเลย เห็นไหมนี่ เชื่อมกันได้เป๊ะเวอร์ นะเรามาดูกันว่าเป๊ะขนาดไหน ดูกันนะคะ ใช้ cotton bud ที่เป็น cotton bud แห้งข้างหนึ่ง
จบแล้วค่ะอาจารย์
cotton bud cotton bud เปียก